ถ้าแนะนำเรื่องเงินได้1อย่างกับคนที่เป็น First Jobber อยากแนะนำว่าอะไรครับ
ถ้าจะให้แนะนำสักเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานเนาะพี่อยากจะบอกว่าอาจจะให้ลืมเรื่องของการซื้อสินค้าการเงินไปก่อนอย่าเพิ่งซื้ออะไรเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการมีการเงินที่ดีเนี่ยมันคือการรู้จักบริหารจัดการกระแสเงินสดรับแล้วก็กระแสเงินสดออกหรือเรียกง่ายๆก็คือรู้จักบริหารเงินรับจ่ายนั่นแหละและวัตถุประสงค์ของการบริหารเงินรับจ่ายเนี้ยนั่นก็คือการที่ในแต่ละเดือนเนี่ยหรือว่าในแต่ละปีก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่าลักษณะรายได้ของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนในแต่ละเดือนหรือว่าในแต่ละปีเนี่ยขอให้มีเงินเหลือหรือว่ามีเงินออมเนี่ยทิ้งท้ายในแต่ละเดือนในแต่ละปีนั่นเองค่ะถ้าเกิดเราผ่านด่านนี้ได้เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยเราอยากจะต่อยอดเรื่องของการเงินแบบไหนเนี่ยมันต่อยอดได้ง่ายทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถที่จะสร้างเงินออมได้อันนี้พี่คิดว่าต่อให้เรามีสินค้าการเงินมากมายแค่ไหนหรือว่ามีคนมาพูดว่าอันนั้นอันนี้ดียังไงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราอยู่ดีดังนั้นถ้าให้แนะนำหนึ่งเรื่องสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงานนะพี่ก็จะแนะนำว่าให้ไปรู้จักการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายของตัวเองให้มันเกิดเงินเหลือให้ได้ก่อนจะเหลือกี่บาทไม่ใช่ประเด็นเลยนะแต่ขอให้มันเกิดเงินเหลือในแต่ละเดือนในแต่ละปีของตัวเองอ่ะให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยเอาไอ้เจ้าเงินเหลือเนี้ยไปบริหารจัดการต่อซึ่งหัวใจเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆมากกว่าการซื้อสินค้าการเงินตัวไหนซะอีกค่ะ
แล้วผมจำเป็นต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายไหมครับ
คือเรื่องนี้พี่ว่ามันแบ่งคนออกเป็น2กลุ่ม จริงๆถามว่าจำเป็นไหมก็จะตอบว่ามันขึ้นอยู่กับสถานะของเราในแต่ละช่วงเวลาคือถ้าเกิดเราบอกว่าเรื่องของการออมเงินเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราเลยคือเราเป็นมนุษย์ที่ชอบออมเงินอยู่แล้วเก็บเงินได้อยู่แล้วเราจะจดบันทึกรายรับรายจ่ายหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นขนาดนั้นคือถ้าจดอ่ะมันดีแหละเพราะมันมีข้อมูลมาเพิ่มเติมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดการจดนั้นเนี่ยมันลำบากชีวิตเรามากๆพี่ก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่ออมเงินได้อยู่แล้วอ่ะอาจจะไม่จดก็ได้ไม่ได้ติดขัดอะไรแต่สำหรับคนที่สถานะการเงินของตัวเองในวันนี้แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันออมเงินไม่ได้ฉันไม่รู้ว่าเงินของฉันเนี่ยมันหายไปอยู่ตรงไหนหรือว่าสิ้นเดือนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องเงินกับชีวิตของเราเนี่ยถ้าเกิดเราตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองอ่ะคนสถานการณ์แบบนี้การจดบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยมันก็จะมีความจำเป็นมากขึ้นค่ะดังนั้นเวลามีคำแนะนำทางการเงินบอกว่าเราควรทำสิ่งนี้ควรทำสิ่งนั้นหรือเปล่าอ่ะพี่เลยคิดว่ามันอยู่ที่ว่าเรากลับมาถามตัวเองมากกว่าว่าสถานะของเราอ่ะเราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือนี้ไหมเราจะแก้ปัญหาการเงินของเราเนี่ยด้วยวิธีแบบไหนคือสำหรับหลายๆคนเนี่ยการมีบันทึกรายรับรายจ่ายเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหานั่นหมายความว่าเรื่องนี้จำเป็นสำหรับเราแต่สำหรับบางคนถ้าไม่จดบันทึกรายรับรายจ่ายจริงๆเนี่ยแต่ว่ามันทำให้สถานการณ์การเงินของเราก็ยังปกติดีอยู่เราไม่ได้มีปัญหาในการใช้จ่ายเราสามารถควบคุมพฤติกรรมการใช้เงินของเราได้อยู่แล้วอ่ะเอาแบบนี้เรื่องของการจดบันทึกรายรับรายจ่ายมันก็จะมีน้ำหนักน้อยลงนั่นเองค่ะ